สวัสดีครับ ก็กลับมากับช่อง Bank kazama TV นะ วันนี้ก็ มากับเกมใหม่ครับ เพิ่งเข้าเมื่อวันที่8นี่ฮะ เวลาบ่าย 2นะ ที่ศึกษามาครับ เป็นเกมแนว อะไรนะ จำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เป็นเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค ก็มีการ login นะฮะ login ใช้ Facebook ใช้ Gmail ใช้ Twitter ได้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนได้นะฮะ อันนี้หน้าจอแรกนะครับ ก็เป็นการเข้าเกมนะฮะ โอเค ก็ผมก็หาเกมใหม่มาเล่นหลายเกมนะฮะ ก็มี เสียงจะดังไหม ก็มีเกมนี้ฮะ ที่น่าเล่นนะ ที่ผมหาเจอนะครับ งั้นมาดูการสร้างตัวละครเลยแล้วกันนะ มาคลิกที่ตัวละครก่อนปึ๊บ นี่ การ action มันจะเตะเองใช่ไหมอ่ะ คลิกที่ตัวอักษรบวกครับ ก็ จะมีการตั้งชื่อได้นะ ตั้งชื่อด้านล่างนะครับ แล้วก็ทางขวานี่ก็เป็นตัวละครนะฮะ มีอยู่4ตัว
ไร้ตน ไร้รูป
นะ
ไร้ความต้องการ
เซาหลิน นะฮะ แล้วก็
ไร้สิ่งปรารถอันชีวิตมนุษย์โลกนั้นแสนยาก
เมงกา แล้วก็งอใบแล้วป่ะ
เจ้าว่าข้าน่ารักไหม
นะฮะ ก็จะมีบูตึง
อันตัวข้านี่คือเซียนที่จุติบนโลกมนุษย์โดยบังเอิญ
นี่นะฮะมันจะ ค่าพลังเนี่ยจะเป็นภาษาไทยด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็เลือกหญิงชายได้
หยินทดแทนหยาง หยางแปรผันมาเป็น
นะครับ มี2 ตัว
อันตัวข้านี่คือเซียน
นะ
ที่จุติบนโลก
นี่มี2 ตัวนะครับ
รักก่อกำเนิดระเบิดอันชีวิตมนุษย์โลกนั้นแสนยาก
มีตัวนี้ กับมีบูตึงกับเมงกา
ต้องลำบากตรากตรำทนกันไป
นะที่มันเลือกเป็นเพศชายเพศหญิงได้
เสพสุรา
อันชีวิตมนุษย์โลกนั้นแสนยากต้องลำบากตรากตรำทนกันไปีนัก
นะครับ งั้นผมจะ มี2 ตัวนะ ผมม ตัวนี้อีกตัวนะครับ เป็นตั้งชื่อได้จอมยุทธแบงค์นะฮะ
อันตัวข้านี่คือเซียน
โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกัน
ที่จุติบนโลกมนุษย์โดยบังเอิญ
บอกเสียงอีกสักหน่อยไหม ก็หน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็การเดินอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับ เป็นปุ่มธรรมดาเหมือนเกมทั่วไปนะครับ ก็จะมี skill มาให้นะ ก็การทำ quest เนี่ย การทำ quest การเล่นนะครับไม่ยากนะ ก็กดตรง เนี่ยหลักสอบถามนะฮะ <coughs> กดไปเลย ตรงด้านซ้ายกลางๆเนี่ยนะ
มวยไทเก๊ก
แล้วกดทำ quest ไปเรื่อยครับ
จะสืบทอดให้ศิษย์ในสำนักเท่านั้น
โอเค นี่นะ ก็ชื่อเกมว่า ดาบมังกรหยกนะครับ ก็มีโหลดแล้วที่ Play Store และ App Store นะปะ เราไปต่อนะฮะ กดไปเรื่อยครับ นี่ทำ quest จะมีระบบ นะ มีระบบ
ท่ามกลางอี้มีไทเก๊ก
auto มีระบบ
กำเนิดขึ้นมาเป็นสองหลัก
bot นะครับให้ในการโจมตีนะ
มวยไทเก๊กจะสืบทอดให้ศิษย์ในสำนักเท่านั้น
โอเค อันนี้พอเราคุย quest ได้แล้วเนี่ย จะมีขึ้นติดตั้งตรงกลางนะครับ เป็นเหมือนรูปสร้อยนะ ก็กดติดตั้งไป มันจะติดตั้งอัตโนมัตินะฮะเล่นไม่ยากครับ
สงบจิตสงบใจ สู่หนทางแห่งสมาธิ
นะครับ มันก็เพิ่งเข้านะ ผมก็เพิ่งได้เจอครับมาเล่น
ข้าภูมิใจที่เป็นศิษย์ผู้ตึง
โอเค นี่ก็รอมันเติมอะไรสักอย่างนะฮะทำ quest อยู่ <coughs> อ่ะ ตรงนี้กดข้ามได้นะครับ
วรยุทธ์เท่า
โอเค
ร้ายกาจสมคำร่ำลือจริงๆ เชิญ
อ่ะผมจะวิ่งตีแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดาบนะฮะ <coughs> อาจจะไม่ค่อยแรงเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวนะฮะนี่มาสอนวิธีการเริ่มเล่นก่อน นะครับ ต้องตีใครต้องตีนี่ใช่ไหม นี่แน่นี่
สาธุสาธุ
นี่นะฮะ ตัวเบลเลอร์เลย ไอ้มันข้ามมันนี่ครับปล่อยพลังได้นะไม่มี skill อยู่ตรงรอบๆวงกลมการตีดาบด้านขวาล่างนะครับ โอเค เราดูว่าเราเจอใครเจอนี่ป่ะ ไม่มาดิกลัวที่ไหนอะ
หน้าอ่อนอย่างเจ้า
มา
อย่าคิดจะมาทำลายกฎบูลิมของข้านะ
นี่นะฮะประมาณนี้
กล้ารอบโจมตีข้าเหรอ
<laughs> ก็โจมตีข้าเหรอ
นักหกธง ยังคู่ควรที่จะเป็นสำนักธรรมะอีกงั้นเหรอ
นะ งั้นเรามาดูระบบ ตัวละครทางด้านซ้ายบนนะครับกดที่ตัวละครเราเลย นะ ก็ตอนนี้ ยังมีไอคอนนะฮะยังไม่เยอะนะครับก็มาดูกันที่ตัวละครแล้วกัน นี่นะ จะมีการใส่อะไรเนี่ยใส่พวกของพวกแหวนพวกอ c เซสซอรี่นะครับพวกรองเท้าพวกบูทนะฮะ แล้วก็มีฉายาอันที่สองนะครับตรงนี้แล้วก็มีแฟชั่นนะฮะ นี่ถ้าเรา มีทองพอมีอะไรพอเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนชุดตัวละครได้นะครับ อันนี้มันก็เพิ่งเริ่มเปิดอะนะฮะของยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่าเยอะนะ รู้สึกจะมีระบบ <coughs> ระบบแต่งงานระบบอะไรด้วยนะ นี่นะแล้ว นี่ก็เป็นเป้ครับ โอเคลองเข้ามาดูกัน เป็นเป้เป็นอะไรนะฮะอุปกรณ์วัสดุนะครับอื่นๆตรงนี้เลือกเอาครับเล่นง่ายนะผมว่าดูไปตามเรื่อยนะฮะการตั้งค่าก็จะมีนี่ตั้งค่าบัญชีตั้งค่าประหยัดแบตอะไรนะฮะ ประกอบระบบ ตั้งค่าบอทนะครับ SP ใช้ยาอัตโนมัตินะฮะตรงนี้ผมก็เพิ่งจะเข้ามาดูแล้วกัน โอเคเอาคร่าวๆก่อนนะครับตรงโซเชียลนี่ก็ เป็นระบบเพื่อน นะครับ ซึ่งเป็นเกมออนไลน์นะตรงนี้ ตรงพูดคุยนะฮะมันจะมีพูดคุยใช้ด้วยเป็นเสียงก็ได้นะครับใช้เสียงในการเล่นนะต้องเลเวล30ขึ้น นะฮะ สมมุติเดี๋ยวผมเปิดให้ดู สักอันมีไหมอ่ะ มันยังไม่ค่อยมีคนพูดนะ โอเคนี่มันจะกดตัวสีแดงครับตรงเหมือนปุ่มอัดเนี่ยมันจะส่งได้แล้วก็เป็นระบบ นี่นะฮะสำนักแชทอะไรนะฮะทีมค่ายฉากนะฮะ นี่ มันแชทได้อะมันใช้เสียงคุยได้เอางี้ดีกว่านะฮะแล้วส่งอีโมได้ นะครับเจ๋งนะถือว่าเจ๋ง นะครับในการเปิดตัวครั้งแรก นะฮะ มีตรงไหนอีกเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวใส่ดาบมังกรกัน รับก่อนนะฮะ รับได้ไหมอ่ะ โอ้รับไปแล้วไง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะตัวที่มันเลเวลสูงๆหน่อยละ นะครับอันนี้เป็นระบบ quest ระบบทีมนะฮะ quest ก็รู้แล้วนะการ นะครับก็ skill นี่จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวก็จะเป็น ตัวสีแดงๆนะฮะโอเค เนี่ยผมมีตัวเลเวล26 อยู่นะครับก็เล่นไปสักพักก็แหละเลเวลขึ้นเร็วดีนะ
เสพสุราเคล้าเสียงเพลง ชีวิตนี้สั้นนะ
โอเค การหมุนตัวดูได้ครับดูหมุนตัวได้เกมอย่างเกมทั่วไปนะฮะ อ่ะไป อ่ะนี่ผม ลงชื่อใช้ทุกวัน อ๋อนี่คือการ login ใช่ไหม login รายวันก็จะได้ของ นะครับ login รายวันได้ของนะเล่นไปเรื่อยนะครับ นี่ผมก็26แล้วโอเค ลงชื่อทุกวันอ่ะรับของนะครับ คุณต้องการใช้ลงชื่อเฉยไหม อำนาจผู้นะ ลองกดยืนยันดูกันฮะต้องการใช้เงินเติมมันใช่ไหมเอาไม่เติมนะครับเราไม่เติมนะฮะ โอเคนี่ซูมได้นะครับดูเรามาดูตัวกัน ซูมได้อะไรได้นะฮะ ปั๊บขี่ม้ากดทางนั้นนี้นี่นะครับเท่ระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะฮะ นี่เราซูมได้เราขยายได้นะครับก็เดินตามปกติ นะฮะ skill ก็ มีเพิ่มมาเยอะนะครับถึงเลเวล26แล้วนะฮะ ก็ add ชื่อไม่ได้ครับ I am bank นะตัวนี้ชื่อ I am bank นะครับ ก็ลองกดทำ quest ดูนะ นี่การกระโดดปั๊บนะครับสวยงามครับ
ขับไล่มองโก
โอเค
คืนความสงบให้ประเทศชาติ
ให้กูบังคับและมองโกอีกนะครับ เดี๋ยวลองเปิด มีไหมใครคุยกันไหม
โยโย่
นี่นะฮะเป็นเสียงคนพูดนะเมื่อกี้โอโยเฮียอะไรมานะฮะ ลองอีกที อ้าวกูยังไม่คุยดิแป๊บนึงนะฮะ <coughs>
โยโย่
เรายังเลเวลเรายังไม่ถึงนะครับโอเคตรงนี้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็กดพิมพ์มากดได้เลยตรงช่องแชทนะฮะ โอเคไปต่อ นะ ไป
ข้าขอสาบานว่าจะไล่ทัพมองโกออกจากตงม้วน
พลังรบสู่อุปกรณ์
นี่คือการตีบวกนะไอคอนก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับเยอะขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมที่ได้บอกไว้นะฮะ
เลือกแถบฝังมาฝังผลึกในอุปกรณ์กันค่ะ
นี่มันจะสอนเราตีบวกนะ
เลือกผลึกที่ต้องการฝัง
ผัง
ในจุดนี้ต้องจำไว้ด้วยนะคะ
ผนึก Attack นะฮะตัวนี้
ว่าผลึกแต่ละแบบจะเพิ่มทักษะที่ต่างกันไป
กดบวกไป
กดฝังผลึกสู่อุปกรณ์
ชึบ
กดกลับนะคะ
นี่นะครับ มันก็จะเพิ่มให้เรานะค่อยศึกษาไปเรื่อยอันนี้ใส่ เหมือนตีบวกไปป่ะใส่แบบเหมือนช่องแบบเป็นช่องเจาะรูอะไรเงี้ยนะฮะเพิ่มพลังอาวุธ นะครับก็จะมี อันนี้ตรงจอมยุทธก็จะมีพวกมาช่วยเรานะฮะซึ่งเราเลือกได้หลายตัวอยู่ นะครับตอนเวลาเราตี <coughs> ตรงนี้เป็น up skill นะ ได้ตันยังผมตันแล้วมั้งอันนี้น่าตันแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ตันเนี่ยมันจะมีนี่อันนี้ นี่คือตันเวลนะไม่ได้ตัน skill มันนะฮะ โอเค ก็คือจะ up ได้เพิ่มได้นี่การแต่งงานนี่ที่ผมบอก นะครับ นี่เราสามารถแต่งงานได้อะไรได้นะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเราให้ดู skill คร่าวๆก่อน นะ จากเป้เนี่ยเป้เราดูนี่นะฮะ ก็เทือนได้แล้วตอนนี้ใช้ได้นะครับ ตรงไหนอีก สัตว์เลี้ยงนี่เราเป็นม้านะครับเรามีม้าอยู่ตัวหนึ่ง โอ้มีเสือด้วยนะ ไม่ใช่ได้หรอวะ item นี้ไม่พอต่อการอ๋อนี่โอ้โห เจ๋งเจ๋งนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เล่นไปเรื่อยคงจะมีนะ อันนี้อันดับ เหรอ นี่นะ แล้วก็จะมีคล้ายๆกิลวะนะครับจะมีกิลสี เนี่ย เป็นนาซีแล้วสีแดงสีฟ้าเนี่ยครับเป็นกิลนะผมซึ่งผมอยู่สีแดงนะครับ ดูจากเดี๋ยวผมลงก่อนนี่ เห็นป่ะสีแดงดูหน้าชื่อเนี่ยจะมีสีฟ้าสีแดงนะฮะเอาปลาลุยต่อ ครับ
กำจัดสิ่งชั่วร้ายนำทางสู่สว่าง
ตอบคำถาม ไอ้เหี้ยอะไรวะสกปรก เมื่อเครื่องบินออกบินปีกของเครื่องบินมีหน้าที่ทำอะไร เพิ่มแรงยก ปกควบคุมทาง เมื่อเครื่องบินออกบิน ไปแล้ว เอ้าเหี้ย โถ่เว้ย เอาใหม่ได้ไหม ผู้ประกาศข่าวคนแรกของ แผนกภาษาไทยวิทยุคืออ้าวเฮียกูจะรู้เนี่ย อ๋อเฮียเอา ผิดซะงั้น ประเทศที่มี ไอ้ <coughs> ตัวมันเล็กนะครับประเทศที่ไม่อนุญาตให้ผู้หญิง เปิดไปหน้าจะ ประเทศอินเดียครับอินเดียครับ เอาเหี้ยผิดเยอะ <laughs> ประโยชน์ในการ ใช้สอยของกระสุนปืนที่ต่างกันสีของหัวกระสุนปืนก็ต่างกันสีของหัวกระสุนปืนมีวิธีมีสีใดสีแดงสีดำสีส้มสีเหลืองสีแดงสีดำสีส้มสีเหลืองเอ้ยเหี้ยเอ้ยสีแดงกูเรียกว่าสีแดง นะครับวันโกหกตรงกับวันที่เขาโอ้โหนี่ ดูด เจอวันที่1พฤษภาคมวันโกหก เอ้าเรื่องวันแรงงานนี่ว่าไอ้เหี้ย เดือนหนึ่ง <laughs> ไม่ถูกเลยนะ เดินไปที่โคเคนไม่ใช้ยาเสพติดแต่ถูกนำมาใช้เป็นสิ่งใดโคเคนโคเคนยาแก้เมา ยาขา สถานที่เดิม อะไรวะเอาถูกเฉยมั่วนะครับ นายกรัฐมนตรีไทยคนใดอยู่ในระหว่างตำแหน่งระยะเวลาสั้นที่สุดเพียง17วัน ไทยฟอรัสนายทวี นายสมัครสุนทรเวช ผิดอีกแล้วไปสมัครราชการที่ กวีมีความรุ่งเรืองที่สุดในสมัย กวีโปแลนด์ไม่ใช่รัชกาลที่2กวีรัชกาลที่5ดิอุ้ยรัชกาลที่2นะฮะ สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของไทยเกิดขึ้นเมื่อใด เอาแล้วไงไอ้เหี้ย2553นี่ดิ ตรงนี้ดิ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อาศัย การเกิดปฏิกิริยาของธาตุกัมมันตรังสีมาเป็น พลังงานไฟฟ้าปฏิกิริยานิวเคลียร์ปฏิกิริยา เอ้า ไอ้เหี้ยผิด นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับ เรทถูกอยู่ 20% นะ โอเค
กำจัดสิ่งชั่วร้าย
อ่ะรับ quest ไปแล้วกันนะฮะ
นำทางสู่สว่าง
<coughs> นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าตีประมาณนี้ นี่เราไปแจมกับเขาแล้ว แจมครับ นี่ไงช่วยผมมาช่วยแล้ว นี่นะฮะ ไอ้มันนะผมว่ามันเลยนะเล่นเพลินๆนะครับ โอ้โหตีส่งเลย ไปฮะไปทำ quest ต่อ
ข้าขอสาบานว่าจะไล่ทัพมองโกออกจากตงม่วน
นี่เราต้องมาชนะอันธพาลครับตรงไหนตรงนี้วะ มาอันนี้คือระบบกระโดดนะฮะกระโดดปุ๊บนี่เรามีแล้วนะฮะระบบกระโดดด้วยตัวเอง นะครับมาเราจะไปลุยกันดูท่าผมว่าแรงไหมนะฮะ ไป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 อ้าวไอ้เหี้ยตายหมดแล้วเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ดิ นะฮะ กดที่บอทได้ นี่ กดทางขวานะฮะลูกสีทอง นี่บอทก็จะฆ่าให้เรา ครบแล้วนะฮะโอเคเราก็ไปรับ quest นะฮะเพื่อทำภารกิจต่อไป
ข้าขอสาบานว่า
อีที่ขี่มาได้ไงวะเนี่ย
จะไล่ทัพมองโกออกจากตงม่วน
เปิดเป้ เปิดเป้ เปิดเป้แล้วไงอ่ะ อันนี้ระบบของก็จะดูได้นะครับ เปิดเป้ทำไมอ่ะให้กูทำอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำ อ๋อ อ๋อนี่ ไล่นะครับ แหวนมังกรหยกเราก็ใส่แล้วนะ โอเคนี่ก็ช่องเป้เยอะนะแต่ต้องเปิดไปเรื่อยนะครับ ต้องการใช้ เปิดเป้หนึ่งช่องใช่ไหม อ๋อนะครับ
ข้าขอสาบานว่าจะไล่ทัพชายชาตรีต้องมองการไกล
ก็ไปต่อนะ มา นี่ลง <coughs> คล้ายๆกับทำ quest นะครับลง dungeon อะไรประมาณนี้ โอเค
ไปเที่ยวที่เกาะงูศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ
ผมก็จะบู๊เองแล้วกัน นี่นี่แน่ นี่แน่ นี่จะมีเพื่อนมาช่วยเรานะตัวเขียวๆนะครับเป็นเพื่อนเรานะ ที่เราพกมาด้วยนะครับ คือผมชอบตรงระบบแบบพูดได้นะครับ เล่นไปเรื่อยเราคงจะ โปรเองนะคงจะเก่งขึ้นแล้วเราก็จะพูดได้นะครับ ในเลเวล30นะ ก็จะได้ถึงก็จะมาลองดูแล้วกัน นะฮะ พอ skill โอ้ตัวเบลเลอร์นะฮะ ยังไง ตบแดง
มามาเล่นเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ
ตรงแดงๆนี่คือการปล่อยพลังนะเราต้องหลบให้ได้ฮะ นี่หลบกดหลบได้นะฮะ เตะหน้ามันเตะมัน ใส่เข้าไปอีก ไม่กลัว ใส่เข้าไปอีก ไม่กลัวนะฮะไม่กลัวนะฮะ ปัง หลบ ใส่ skill ไป หมวมันใกล้จะดองแล้วเนี่ย นี่ไง นะฮะได้บูทมา1อันนะครับ ของจะเต็มแล้วด้วยเนี่ย นี่ก็กดนะฮะกดรับเป็นการ์ดด้านล่าง4ใบให้เราเลือกนะฮะใบหนึ่ง อ่ะได้หิน มานะฮะ อ๋อเป้ก็จะเต็มเปิดเป้มันให้เปิดเป้แล้วมีเพชรที่ไหนเหรอ ที่ป่าย ไม่เปิดไง อ๋อ ต้องเติมนะ คือว่าไหน เราไม่ใช้อันไหนมั้งอ่ะอันไหนซ้ำมั้งวะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อนี่เราไม่ได้ใช้นะใช่ไหม หมดอะ ติดตั้งแล้ว วัสดุ เลเวล 44 อันนี้เราสามารถไปลองไปหลอมกันนะกดที่หลอม
เลือกอุปกรณ์ทั้งหมดที่ไม่ต้องการค่ะ
ไม่เลือกนะเลือกทีละชิ้นนะครับ อันนี้เราไม่เอา ไม่หลอมทั้งหมดเชี่ยอะไรอ่ะ
จากนั้นกดหลอมก็จะได้หินตีบวกเยอะขึ้น
โอ้ตาย แล้วหลอมยังไงอ่ะ โอ้แล้วของกูไม่หายหมดเลยวะ <coughs> นี่นะ ก็ยังอยู่ นะครับมันจะหลอมอัตโนมัตินะฮะอันที่เราไม่ได้ใช้ ดีนะโอเค ตรงนี้การหลอมนะฮะ โอเคมีตรงไหนอีก สนุกดีนะผมว่าผมชอบเล่นนะเกมนี้ นะครับ เนี่ยสมมติว่าอันนี้ เป็นน้องคนนี้นะฮะเรากดที่ตัวน้องคนนี้ แล้วก็จะขึ้นมาเราก็กดที่ตรงนี้นะฮะ เช็คดูเพิ่มเพื่อนนะครับ อ้าวเหี้ยหายไปแล้ว <coughs> ประมาณนั้น นะฮะ เนี่ย เพื่อนแชท จับคู่สมัครเข้านะฮะเช็คดู นี่ก็ดูตัวของคนนี้ได้ครับอะตอม อรนาลีอะไรวะ อะตอมอรนาลีนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ นี่กระโดดโชว์ทีฮะ อ้าวเยี่ยมไม่ใช่ นี่กระโดดอย่างนี้ อ้าวเยี่ยมไม่ใช่ไหนวะ แล้ว skill กระโดดกูไปไหนอะ ไอ้เหี้ย skill กระโดดหายนะฮะ
ชายชาตรีต้องมองการไกล
หรือว่ากูขี่ม้าอยู่กระโดดไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันนั่งรถม้าอีก
หากได้ครองดาบมังกรจะได้เป็นหนึ่งในยุทธภพ ริงเหรอ ตามิดตา
โอเค โอเคนะฮะ โอ้โหคิดร่างล้นแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ส่วนเรื่องเกมเศรษฐีเนี่ย <coughs> คืออีเวนต์มันไม่น่าสนใจนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำ และ caster คนน้องคิวก็ไม่สบายนะครับ ก็เลยมา cast เกมนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ยังไง <coughs> ใครชอบก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะครับ กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะ ก็ลองโหลดมาเล่นกันครับใน App Store ใน Play Store มีแล้วนะครับ พิมพ์ว่าดาบมังกรหยก 3D นะ ก็จะขึ้นมานะครับ เพิ่งเข้านะ คนดาวน์โหลดอาจจะน้อยอยู่นะครับ เพิ่งเข้า โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ